ครับผู้เสียหายอยู่จังหวัดกำแพงเพชรครับก็ พูดง่ายเขากลับบ้านในเทศกาลปีใหม่ครับก็พูดง่ายไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ฮะก็มีไม่ใช่มีปัญหานะก็กินกินอยู่เนี่ยเกิดการมีผู้ชายสองคนก็มีการมาเอาจอบเนี่ยมาตีที่หัวแล้วก็ตีที่แขนแล้วก็ไหลปลาปลาล้าหักนะคดีอยู่ที่สภ.เมืองกำแพงเพชรครับก็คดีไม่คืบหน้าน้องคนนี้เนี่ยเขาไม่กล้ากลับบ้านเพราะว่าคดียังไม่คืบหน้าก็มาร้องผมก็พามา พบเจ้าที่กองปราบวันนี้ก็ขอความเป็นธรรมต่อไปครับเดี๋ยวผมจะให้น้องเขาพูดว่าสาเหตุเรื่องราวเนี่ย เป็นมายังไงฮะจะได้แจ้งพี่ๆนักข่าวตำรวจ ได้ดำเนินการต่อไปครับพูดแล้วดังๆเลย มองกล้องไปทางนู้นพูดเลยดังๆดังๆ
เมื่อ เมื่อเมื่อวันที่สามสิบเอ็ด
เอาแมสออกได้ไหม อ่า ขออนุญาตนะเพราะว่ามันเดี๋ยวมันอ่ะพูดดังๆเลยครับ
เมื่อเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดตอนประมาณเกือบสองทุ่มผมได้นั่งสังสรรค์กับเพื่อนเพื่อนบ้านคนหนึ่งแล้วก็น้องชาย
ดังกว่านี้หน่อย
ระหว่างที่ว่านั่งกันอยู่ผมก็ย่างเนื้อ ก็ย่างเนื้อแล้วเปิดเพลงร้องคาราโอเกะเป็นแบบฉายโปรเจคเตอร์ แล้วก็ มีข้างบ้านเขาได้ตะโกนมาบอกว่าให้เบาๆเสียงหน่อยแล้วน้องชายผมก็บอกว่าได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเบาเสียงให้แล้วพี่ชายอีกคนที่เป็นเพื่อนบ้านอ่ะเขาได้เดินไปเหมือนว่าจะถามว่ามันเสียงดังขนาดไหน แล้วหลังจากนั้นก็มีเสียงแบบเสียงดังมากๆแล้วน้องชายผมก็เข้าไปดู จังหวะนั้นอ่ะผมอ่ะกำลังจะเสียบไฟแสงสว่างสปอตไลท์ก็คือยังไม่ทันได้เสียบสปอตไลท์เลยก็มีเสียงดังผมก็เลยวิ่งเข้าไป เพื่อที่จะไปดูพอเห็นเขาเอื้อม ไปเหมือนจะทำร้ายร่างกายผมก็เข้าขวางกลางยังไม่ทันจะได้ห้ามก็มีผู้หญิงอีกสามคนมาดึงผมให้กดลงไปข้างล่างแล้วจากนั้นก็โดนด้ามจอบตี ผู้ชายสองคนก็รุมตีแล้วผมก็ รีบหนีออกมาทางบ้านผม แล้วก็เกือบเกือบจะเป็นลมตรงนั้นเลยหนีเข้าบ้านไป แล้วน้องชายผมก็พาไปโรงพยาบาล ก่อนก่อนที่จะไปโรงพยาบาลผมก็ไปที่โรงพักก่อน พอไปที่โรงพักตำรวจก็บอกว่ายังยังไม่รับรับแจ้งให้ไปหาหมอก่อน พอไปหาหมอ ก็ประมาณสองทุ่มกว่าๆกว่าจะออกจากโรงพยาบาลได้ก็ประมาณตีสี่ตีสี่กับตีห้าครับแล้วก็มาแจ้งความที่โรงพัก แล้วก็ระหว่างไปแจ้งความ ผมไอ้ตำรวจที่ว่าเป็นร้อยเวรเขาบอกว่าผู้กรณีเขาได้มาแจ้งความไว้แล้วว่าพวกผมสามคนอ่ะไปไปรุมทำร้ายเขา ซึ่งจริงๆแล้วผมไม่ได้รุมทำร้ายเขาเลยผมวิ่งเพื่อที่จะไปห้าม แล้วผมบอกว่าผมมีเป็นพยานเป็นกล้องให้ดูตำรวจเขาไม่ยอมดูเขาบอกว่าเขาปวดหัวทำงานทั้งคืน บอกว่า ไม่ไม่เขาไม่ดูแล้วเขาบอกว่าวันที่เขาจะเรียกมาไต่สวนเดี๋ยวเขามีหลักฐานแล้วค่อยมาให้เขาดูทีหลัง ครับ แล้วก็เลยมาร้องเรียนกับ ที่จ่าคิงเนี่ยครับเพื่อขอความเป็นธรรม
พี่โทษนะไอตอนที่เกิดเหตุอ่ะเขาใช้อาวุธเป็นอะไรบ้าง
เป็นด้ามเป็นด้ามจอบ
ที่มาตีเราชื่ออะไร
ยาวๆมีชื่อนายเกษมกับ นายเกษมนี่ผมไม่รู้จักเพิ่งเห็นหน้าวันนั้นวันแรก
เออ
แต่คนชื่อศักดิ์นี้เห็นรู้แล้วก็รู้จัก
ใช้อะไรตีครับ
ใช้ด้ามจอบสองอัน
เขาตีเรากี่ครั้งพี่
เยอะเยอะเลยครับรัวเลย
แล้วเพื่อนเราอีกสองคนน่ะโดนไหมโดนทำร้ายไหม
โดนอีกคนนึงชื่อชื่อเดชโดนเย็บไปสามเข็ม
อืม
แล้วก็น้องชายผมโดนขีดข่วนแต่ไม่ไม่เป็นอะไร
อืมก่อนหน้านี้เราเคยมีปัญหาอะไรกับข้างบ้านไหมคะ
ไม่ไม่มี ไม่เคยทะเลาะไม่อะไร
ญาติ ญาติพี่น้องเราอะเคยมีปัญหาอะไรกับเขาไหมอีกสองคนเนี่ย
มีก็
ที่ว่าโดนตี
ไม่ไม่ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มี
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์แรกที่ทะเลาะกันถูกไหมคะ
ใช่ครับ
เกิดมาจากเรื่องเสียงดังอย่างเดียวเลย
เขาเขาอ้างว่าเสียงดังแต่จริงวันนั้นเป็นวันที่สามสิบเอ็ดผมกำลังจะกำลังส่งท้ายปีเก่า
อืม อืม
แต่เขาอ้างว่าเมื่อสองวันผมเปิดผมเปิดก็เต็มที่ก็สามทุ่มผมก็ปิดแล้ว คือผม กำลังสงสัยว่าถ้าเกิดมันดังจริงทำไมเขาไม่แจ้งผู้ใหญ่บ้านหรือแจ้งตำรวจมาห้าม คือมันเป็นข้ออ้างเฉยๆว่าเสียงดัง ทำไมเขาถึงไม่แจ้งตำรวจเพื่อที่อย่างน้อยถ้าทางกฎหมายเขาก็ต้องร้องเรียนให้เขามามาตามผมว่าเสียงดังเกิน เหมือนเป็นข้ออ้างในการทะเลาะเฉยๆครับ
แล้วตอนนี้ผ่านมาครึ่งเดือนแล้วทางตำรวจว่ายังไงบ้าง
ไม่ไม่ติดต่อไม่อะไรเลยไลน์ก็มีเบอร์โทรก็มีเขาก็ไม่ติดต่อเลย
ได้เรียกเราไปสอบปากคำยังคะ
ยังเลยครับ
อีกสองคนล่ะคนเจ็บอีกสองคนล่ะ
ไม่ไม่ไม่เรียก
ไม่มีเรียกใครเลยฝั่งเรา
ครับ
คิดไหมว่าฝั่งนู้นเขามีผู้มีอิทธิพลหนุนหลังหรือเปล่าหรือรู้จักกับตำรวจในสภไหมอะไร
รู้จักใครไหม เออมีไหม
มีมีคิดว่าเขารู้จักกับสายตรวจที่ว่าชื่อประยงที่ที่อยู่ในพื้นที่อะครับ
เงี้ย
เพราะว่าเวลาผมโทรเท่าไหร่เขาไม่เคยโทรกลับมาเลยมีแต่ไปบ้านตรงข้างๆ
แล้วตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยค่ะเรายังได้มีการติดต่อกับคู่กรณีไหมหรือคู่กรณีตามมาคุยที่บ้านไหมคะ
ไม่ไม่มี
ไม่ได้มีการคุยกันเลย
ไม่มีเลย
แล้วก็ไม่ได้ทะเลาะกันอีกเลยถูกไหม
ไม่ไม่ไม่ทะเลาะเลย
ตอนนี้เรากังวลอะไรบ้างพี่
เรื่องการกลับบ้านกลัวเขารุมทำร้าย กลัวความไม่ปลอดภัยในการตอนการกลับบ้าน เพราะว่าคนที่ชื่อเกษมเขาเคยตะโกนบอกว่ากูเคยติดคุกมาแล้วกูไม่กลัวหรอกเรื่องการติดคุก แล้วก็ ใครนั่นน่ะกูก็ไม่กลัวเขาตะโกนมา
ค่ะ
เพราะว่าตอนที่ว่าก่อนที่น้องจะส่งผมไปโรงพยาบาลเขาว่าทำท่าเหมือนจะมารุมทำร้าย
อยากฝากอะไรถึงกลุ่มคู่กรณีไหมคะอยากบอกอะไรกับเขาไหมคะ
ก็อยากให้มารับผิดชอบหน่อยคือมันเหตุผลอะไรที่ต้องมาทำร้ายกันขนาดนี้ อย่างน้อยค่าเยียวยาค่ารักษาพยาบาลอะไรก็ได้ คือเขาเหมือนเขาไม่เกรงกลัวกฎหมายเลย อยากให้ ให้เขารับผิดชอบหน่อยอะครับ
แล้วตอนนี้อาการเราเป็นยังไงบ้างพี่
ปวดปวดปวดแขนทำยังทำงานอะไรไม่ได้เลยครับ
เปิดหมวกที่ว่าที่ว่าโดนตีครับก้มลงให้นักข่าวดูตรงนะครับ ที่
นี่
กี่เข็ม
หก
ที่เข็มครับ
หกหกครับ
ก้มลงแล้วให้นักข่าวดู
มีแผลสองที่ใช่ไหมคะที่หัวแล้วก็ที่ไหล่เนาะ
ที่ไหนนี้ไม่ไม่มี
ก้มหน่อยฮะก้มหน่อยครับก้มไม่เห็นหน่อยครับ นักข่าวดูไหมหมอก็ว่าไงฮะ
บอกว่ากระดูก
อ่าที่
กระดูกไหปลาร้าหัก
อ่า
แล้วก็มีแผลฉีกขาดที่ศีรษะเย็บไปหกเข็มครับ
ตรงไหนฮะ หมอว่าไงพูดให้ชัดๆดังๆ
หมอไม่ว่า
ใบแพทย์อ่ะ
ใบแพทย์หมอเขาระบุไว้ว่าไอ้กระดูกที่โครงไหปลาร้าหัก แล้วก็ เย็บแผลฉีกขาดที่หัว เย็บไปหกเข็มครับ ก็
ใบแจ้งความอะไรมีไหมฮะ
มีใบแจ้งความครับ
แกอยู่ไหนอะใบแจ้งความ อยู่ไหนฮะนี่ใบแพทย์นี่ นี่ใช่ไหม
ครับ
ใบแจ้งความลงว่าไงพูดดังๆสภอะไรที่ไหน
ลง ใบแจ้งความไปสภ.เมืองกำแพงเพชรไอ้ตำรวจเขาระบุว่ามีผู้ชายสองคนมารุมทำร้าย
แต่ว่ายังไม่มีการเรียกใดๆทั้งสิ้น
ยังยังครับยังไม่มีการเรียก
ก็ไม่กล้ากลับบ้าน
ครับกลัว
ปกติเราทำงานอะไรพี่
ทำงานส่งของนะครับส่งพัสดุ
อ๋อขับรถใช่ไหม
ครับ
ใช้แขนอะไรอย่างงี้ก็
ต้องต้องใช้แขน
ขาดรายได้ไปครึ่งเดือนแล้ว
ครับ ก็คือยังทำงานไม่ได้
ครับเอ่ออย่างนี้ฮะก็วันนี้ก็พี่น้องประชาชนจังหวัดกำแพงเพชรเข้ามาร้องขอความเป็นธรรมที่กองปราบครับก็ฝากไปที่ผู้กำกับเมืองจังหวัดกำแพงเพชรและผู้บังคับการจังหวัดกำแพงเพชรนะเขาไม่กล้ากลับบ้านยังไงก็งานนี้อยากให้ผู้บังคับการเนี่ยเป็นกลางเรียกสองฝ่ายเนี่ยมาเจรจาหาทางออกร่วมกันนะหลังจากนี้เดี๋ยวจะพาน้องเนี่ยพบพนักงานสอบสวนที่กองปราบปรามต่อไปก็อาจจะให้กองปราบเนี่ยประสาน ให้เร่งรัดคดีต่อไปครับ ขอบคุณครับ